อันนี้ไปโหลดนะครับอ่า ตรงนี้ จะมีการต่อฝาก ระหว่าง N กับ G ตรงนี้ต้องใช้ขนาดมาจากสายเมนเข้าอาคารนะครับตรงนี้นะมาจากสายเมนเข้าอาคารแล้วก็บวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยตรงนี้ก็เช่นกันตรงนี้เช่นกันเหมือนตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน ตรงนี้ คิดจากเบรกเกอร์ ที่ออกจากตรงนี้ ตรงนี้ คิดจากเบรกเกอร์ที่ออกจากตัวนี้ ตรงนี้คิดจากเบรกเกอร์ที่ออกจากตัวนี้ ตรงนี้ ถ้ามีการต่อตรงนี้ด้วยนะทั่วไปจะใช้ท่อเป็น coupling ละอ่าคิดจากเบรกเกอร์ที่ออกจากตัวนี้สายดินตรงนี้ไปหาตัวนี้ก็คิดจากเบรกเกอร์ที่ออกจากตัวนี้ นะครับ ค่อยๆทวนไม่น่าสับสนเพราะว่ารูปค่อนข้างชัดนะครับ อ่า เห็นไหมครับแบ่งเป็นด้านไฟเข้าไฟออกด้านไฟเข้าคือ ระบบไฟฟ้าด้านไฟออกคือบริภัณฑ์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้มีต่อฝา เอ็น จี นะครับอ่า จะวงไว้หมดว่าตรงไหนต่อตรงไหนนะครับ ครับอ่า ต่อ อ่าอันนี้อ่าตรงนี้เห็นไหมใช้ตารางสี่ขีดหนึ่งดูจากสายเมนเข้าอาคารตัวนี้ครับสายเกาหลักนะอ่า สายต่อฝา ดูจากตารางสี่ขีดหนึ่งและไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้ สายดินบริภัณฑ์ตัวนี้ดูจากขนาดเบรกเกอร์ ตัวนี้ ก็ มาดูตารางสี่ขีดสอง สายต่อฝากท่อหรือรางตรงนี้ด้วยดูจาก เบรกเกอร์แล้วก็ดูจากตารางสี่ขีดสองเบรกเกอร์คือเบรกเกอร์ที่ออกจากตัวนี้ครับที่ออกมาตัวนี้นะครับ ตัวอย่าง เขาบอกว่า มีแผง main แผงย่อยแล้วก็มี โหลดนะครับให้หา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สายเมนเข้าอาคารเฟสหนึ่งก็สี่ร้อยสองชุดนะครับให้หาอะไรบ้างหนึ่ง หาสายต่อหลอดดินสอง หาสายต่อฝากประธาน เอ็น จี สาม สายดินกับสาย สายดินบริภัณฑ์นะครับสายดินบริภัณฑ์ไฟฟ้าครับสี่ สายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าถึงโหลดก็คือสายดินตัวนี้ครับ ห้า อ่าสายต่อฝากด้านไฟออกครับหก สายต่อฝากด้านไฟออกตัวนี้หกตัวนี้ก็เหมือนกับหกตัวนี้นะครับตัวเดียวกันครับตัวนี้ ให้หาหกจุด อ่ะทำทีละข้อ ตัวนี้ก็ดูจากตาราง สี่ขีดหนึ่ง สายได้แปดร้อยใช่ไหมครับก็สูงสุดก็เก้าสิบห้านะครับ สูงสุดได้ยังไงก็เก้าสิบห้าสายต่อฝาตัวนี้ ดูจากตาราง สี่ขีดหนึ่ง แต่จะต้องดี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ได้ร้อย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของสี่ร้อยก็ได้ร้อย ก็ดูจากไซส์สายก็ได้เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบครับ อ่ะตัวนี้ดูจากเบเกอร์เบเกอร์ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบห้าแอมป์สายดินตัวนี้มาก็ยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ดูจากเบเกอร์เบเกอร์ตัวนี้สามสิบสองแอมป์สายดินตัวนี้ก็เบอร์สี่ตาราง สี่ขีดสอง นะครับ ตัวนี้เช่นกัน อ่า ตัวนี้ต่อฝาตัวนี้เบเกอร์ตัวนี้ออกมา ครับ สองร้อยยี่สิบห้าแอมป์สายก็สายดินก็สายยี่สิบห้า ตัวนี้ก็เช่นกันเบเกอร์ตัวนี้ออกมาหรือตัวนี้ก็เช่นกันครับสายดินก็เบอร์ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าครับ ครับอ่า ในกรณีที่ เราเดินท่อไปหลายๆท่อสมมติว่าวงจรค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับเดินท่อเดียวไม่อยู่สมมติว่าจากตู้ เอ็ม ดี บี หรือ ดี บี ก็ตามไปหามอเตอร์หรือ chiller ใหญ่ๆก็ตามนะครับอืมนะครับ ต้องเดินออกไปหลายๆท่อ มาตรฐานบอกว่าขนาดสายดินห้ามลดตามขนาดท่อ นะห้ามลดนะครับต้องดูจากเบรกเกอร์ตัวใหญ่ที่คุม เท่าไหร่ให้ใช้เท่านั้นเลยให้ใช้เท่านั้นเลยนะครับ เช่น ว่า มี main breaker พันหกนะครับ จ่ายไปให้โหลดตัวใหญ่ก็ได้แต่ต้องออกไปทั้งหมดสามท่อ สามท่อ สายดินให้คิดจากเบรกเกอร์พันหก ก็ออกมาเท่าไหร่ครับเบอร์ร้อย ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอ่าห้ามลดนะครับสาย neutral สายเฟสมันลดได้แต่ว่าสายดินห้ามลดสายดินห้ามลดนะครับ อ่า จริงๆจริงๆสายเฟสพวกนี้มันอาจจะแบ่งกระแสได้นะครับ ท่อละห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าสายดินต้องคิดจากพันหกนะครับ อ่าก็แต่ละท่อต้องร้อยยี่สิบด้วยครับ นะต่อไป ถ้าสมมติว่า เราเดินไปทางไวเวก็ได้ แล้วแท็บไปยัง แอร์ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ไปเรื่อยๆจะร่วมได้สายดินร่วมได้ ต้องใช้ตัวใหญ่สุดแล้วก็แท็บไปนะครับแบบนี้นะ อ่า ตรงไหนเบรกเกอร์ใหญ่สุดเอาสายดินนั้นเป็นหลักแล้วก็ tap ไปหาไฟย่อยนะครับใช้ดินร่วมได้ครับ หลักดิน ตอนนี้ตามมาตรฐานปตทมีทั้งเป็นเกาหลอดธรรมดา ยาวเท่าไหร่ครับสองเมตรสี่สิบครับแล้วก็เป็นแผ่นก็มีนะครับเป็นแผ่นก็มีแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเป็นเหล็กอาบสังกะสีหรือว่าเป็นโลหะการผุกร่อนห้ามใช้อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ใช้โครงสร้างโลหะก็ได้เหล็กหุ้มคอนกรีตก็ได้ตัวนี้อยู่ในมาตรฐานครับมันเป็นบทหนึ่งครับมาดูเฉยๆครับอ่าการ วัดความต้านทานดิน ทั่วๆไป ก็ไม่ให้เกินห้าโอห์มครับไม่ให้เกินห้าโอห์มเขาบอกในบางพื้นที่ที่ความต้านทานสูงก็ ยอมให้ได้ไม่เกินยี่สิบห้าโอห์ม ว่าแต่เกินแล้ว มันยังว่าแล้วเกินอีกก็ให้ปักเกาหลอดเพิ่มเป็นหนึ่งเส้น อ่าแค่นั้นครับยอมครับ มาตรฐานเขียนไว้อย่างนี้นะครับแล้วการวัดความต้านทานดินก็ต้องใช้เครื่องนะครับเขาเรียกว่า Earth Resistance Tester มีทั้งเป็นแบบสามสายสี่สายครับเป็นแบบ multifunction ก็มีแล้วแต่ก็ต้องไปดู คู่มือของแต่ละ ยี่ห้อนะว่ามัดตัดออกตรงนี้ตรงนี้ออกไปกี่เมตร ต้องมาแนวตรงกันไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละคู่มือนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เจอกันบ่อยก็คือ การต่อลงดิน ที่ที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับ แบ่งเป็นสองอย่างคือต่อลงดินที่เขาเรียกว่าระบบไฟไม่จ่ายแยกต่างหากไม่จ่ายแยกต่างหากคืออะไรคือ ตรงนี้มีเจนนะครับตรง เอ ที เอส เนี่ย เป็นแบบสามโปเป็นแบบสามโปไม่แยกต่างหากคืออะไร neutral มันไม่ตัด neutral มันเป็น neutral ร่วมครับ neutral ตัวนี้จากการไฟฟ้ามาเนี่ย มานี่มานี่ neutral ร่วม ไม่ตัดไม่ตัดออกจากกันเขาเรียกว่าระบบไม่ ไม่แยกต่างหากนะครับตัวนี้นะไม่แยกต่างหากครับตัวนี้นะ ตรงนี้ในมาตรฐานบอกว่า ตรงนี้นะครับ N กับ G ตัวนี้ห้ามต่อถึงกันห้ามต่อถึงกันนะครับห้ามต่อถึงกันนะ ถ้าเป็นระบบนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นระบบตัวหนึ่ง หมายผู้ออกแบบ ตัดปัญหาเรื่อง fault ก็เลยไปใช้ เอ ที เอส ตัวนี้แบบสี่โปสี่โปตัวนี้เราเรียกว่าระบบไฟแยกต่างหาก Separate Relay System นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้สี่โปตัวนี้มันจะตัด neutral ด้วยตัด neutral ด้วย เกณฑ์ในการหาสายดินตรงนี้ทำยังไง ตรงหม้อแปลงก็หาสายดินตัวหนึ่งไอ้ตรง เอ็ม ดี บี หาสายดินตัวหนึ่งตรงนี้หาสายดินตัวหนึ่งตรงนี้กับตรงนี้หลักเกณฑ์หาสายดินเหมือนกันคืออะไร ตรงนี้ตรงเจนนะครับถ้าเป็น เอ ที เอส สี่ Pro จะต้องมีการบอล N bar กับ G bar ที่ generator เข้าด้วยกัน แล้วต้องมีการต่อลงดินต่อโครงตรงนี้ด้วยกันและต้องมีปักกาวหลอกลงไปด้วยนะครับอย่างนี้ ขนาดคิดอย่างไร สายเส้นบอลตัวนี้ก็ดูจากตาราง สี่ขีดหนึ่ง แล้วก็ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถือว่าเป็นสองแหล่งจ่ายนะถือว่าเป็นสองแหล่งจ่ายครับตัวนี้กาวหลอกตัวนี้ ก็ดูจากตาราง สี่ขีดหนึ่ง เช่นกันแต่ไม่เกิน เก้าสิบห้า เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมือนกันนะตัวนี้นะ สี่ขั้ว เอ ที เอส สี่ Pro ถือว่าเป็นระบบแยกจ่ายราคาถ้าสาม Pro ถือว่าไม่แยกจ่ายราคานะครับอ่า จบไปหนึ่งบท <laughs> ครับต่อด้วยบทที่ห้านะครับ